เขากำลังจะเข้ามาหาคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ8ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม1ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุลมคนธาตุไฟคนธาตุดินเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนจริงใจรักใครรักจริงรักแล้วก็คือ ให้หมดใจเลยนะคะพลังงานที่ขึ้นมาเป็นคนอ่อนไหวเป็นคนคิดมากอะไรที่เกี่ยวกับคนรักความรักครอบครัวจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคุณมากๆนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา น่าจะมีคนรักรักมากๆหรือว่าเป็นสามีภรรยาแล้วนะคะ มีปัญหามีประเด็นมีบางสิ่งบางอย่างมีความเครียดมีความกังวลใจที่คุณรู้สึกว่าติดอยู่ในหัวใจของคุณที่คุณยังแก้ไม่ได้ที่คุณยังคิดไม่ตกนั่นเองนะคะหรือว่าอาจจะยังหาทางออกในบางเรื่องราวบางความเครียดที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ยังไม่ได้นั่นเองนะคะแต่น่าจะเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในใจคนที่คุณรักคนในครอบครัวนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณกันก่อนว่าเขาเป็นใครนะคะขอพลังงานของคนที่จะเข้ามาหาคุณหน่อยนะคะ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ10ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ2ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำคนธาตุลมราศีพฤษภนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เวลาดีดีใจหายเวลาที่ร้ายหรือว่าอารมณ์ร้อนขึ้นมาน่ากลัวมากๆจริงๆเป็นคนที่เรียบง่ายอะไรก็ได้เป็นคนใจเย็นนะคะบางครั้งชีวิตอาจจะดูเหมือนจืดชืดเหมือนไม่มีรสชาติด้วยซ้ำแต่พอจะนิ่งจะโกรธนะคะอารมณ์ก็คือมาเป็นฟืนเป็นไฟเลยนั่นเองเป็นคนที่มีความพยายามมีความอดทนหน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิตมีความสำคัญสำหรับเขามากๆหรือว่าชีวิตของเขาที่ผ่านมา อาจจะต่อสู้ดิ้นรนมาพอสมควรนะคะก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครไม่เปิดโอกาสให้ใครเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้มาวุ่นวายด้วยนั่นเองนะคะบุคลิกบางครั้งก็ดูนิ่งดูคาดเดายากเข้าถึงยากแต่บทที่จะอารมณ์ดีนะคะสามารถพูดคุยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้ดีมากๆแล้วก็เป็นคนที่จริงใจจริงจังด้วยนะคะเรามาดูกันก่อนว่าเขาจะเข้ามาหาคุณทำไมนะคะคนคนนี้เขาจะเข้ามาหาคุณทำไมขอไพ่บอกที อาจจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หลังจากที่คิดที่ทบทวนแล้วนะคะ จะลงมือทำอะไรด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความกล้า เป็นการลงมือทำหลังจากที่ตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ เป้าหมายนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจนะคะ สิ่งที่เฝ้ารอนะคะ วางแผนไว้มาสักพักแล้ว ความกังวลความเครียด คิดเองเครียดเองไม่ได้บอกใครนะคะ จบสิ้นความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ แล้วก็ความกังวลใจนะคะ พลังงานของคนคนนี้เขาจะเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนั่นเองนะคะ มีเรื่องที่ค้างคาอยู่ในใจความเจ็บปวดความเสียใจ คิดมากกังวลวาวุ่นใจ หลายสิ่งหลายอย่างรบกวนหัวใจของเขามากๆ จนเขาไม่สามารถจะอยู่นิ่งต่อไปได้แล้ว เขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเป็นการเคลียร์ใจ เป็นการปรับใจ เป็นการแก้ไขปัญหา เป็นความเด็ดขาด เป็นการรวบรวมความกล้า หรือว่าจะเป็นการตัดสินใจหลังจากที่คิดมานานแล้ว ลังเลมานานแล้ว กังวลมานานแล้ว ถึงเวลาที่จะได้เปิดเผย ถึงเวลาที่จะได้เคลียร์ใจนั่นเอง พลังงานที่ขึ้นมานะคะ หากว่า8ดาบของคุณเป็นเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ในใจของคุณ เป็นเรื่องราวที่คุณก็หาทางออกไม่ได้ อาจจะเป็นเกี่ยวกับคนรักความรักคนในครอบครัวของคุณหรือเปล่า เป็นคนที่มีประเด็นคนที่ทำให้คุณทุกข์ใจอยู่ในตอนนี้นั่นเอง ที่จะเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ เป็นคนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เป็นคนที่เวลาดีก็ดีมากๆ เวลาโมโหร้ายขึ้นมาก็คือเป็นฟืนเป็นไฟนั่นเองนะคะ แล้วเวลาที่อยากจะพูดก็พูด เวลาที่ไม่อยากจะพูดก็คือเงียบไปเลยนิ่งเฉยไปเลยนั่นเอง หากว่ามีคนบุคลิกประมาณนี้ในใจของคุณ แล้วมีปัญหามีประเด็นกับคุณอยู่ เขานั่นเองนะคะที่จะเข้ามาหาคุณเข้ามาเพื่อเคลียร์ใจ เพื่อเปิดเผยความในใจ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือว่าสะสางปัญหา ความไม่เข้าใจที่มีระหว่างกันระหว่างคุณกับเขา เป็นปัญหาที่ค้างคาคาราคาซัง เป็นความไม่เข้าใจที่เกิดขึ้นมานานแล้วนั่นเอง แล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์ใจกัน ถึงเวลาที่จะพูดคุยที่จะเปิดใจแล้วก็หาทางออกในเรื่องราวนั้น เพราะเขาไม่สามารถจะเก็บความกลัดกลุ้ม ความฟุ้งซ่าน ความคิดมากนี้ได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะคะ